นี่จะพามาชมบรรยากาศการแพ็คของลงลังส่งของไปเยอรมันนะคะ นอกจาก Happyhaus เนี่ยจะผลิตกรงสุนัขแล้วเนี่ยเราก็มีการผลิตเครื่องจักรส่งไปที่เยอรมันนะคะ ซึ่งที่จริงเป็นธุรกิจแรกเนี่ยมากกว่า 20 ปีแล้ว ซึ่งการแพ็คของเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 เรื่องหลักๆนะคะ ของเราที่ต้องโฟกัสก็คือ 1. ความแข็งแรงของลัง ลังเนี่ยจะต้องแข็งแรงพอที่ใส่สินค้าแล้วไม่หลุดร่วงลงมาแล้วก็ไม่แตกก่อนที่จะไปถึงที่หมายปลายทางนะคะของเราเนี่ยจะเน้นเป็นไม้กับกระดาษ เพราะว่าที่เยอรมันเนี่ยเขา การกำจัดขยะพวกพลาสติกเนี่ยมันจะมีราคาสูงมาก เขาก็เลยรีเตาเนี่ยแพ็คเป็นไม้กับกระดาษนะคะ3นะคะก็คือเรื่องของการ plan ขนาดของลัง ลังเนี่ยควรจะต้องยกได้ด้วยรถโฟล์คลิฟต์นะคะ เพราะถ้าใหญ่เกินไปเนี่ยเวลายกขึ้นคอนเทนเนอร์ก็จะยกไม่ได้ เสร็จแล้วเนี่ยลังเนี่ยก็ควรจะใส่ในคอนเทนเนอร์ได้เต็มโดยที่ไม่มีพื้นที่ว่างนะคะ ซึ่งพอเราลงของเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเรียง ตั้งไว้เป็นแบบนี้เลยค่ะ เพื่อที่จะรอจัดส่งนะคะ